นะครับภารกิจหลักก็คือเรื่องนะครับการปกป้องอธิปไตยของชาติและสถานการณ์มันเดินมาถึงจุดที่เลวร้ายมากที่สุด ส่วนเรื่องการเรียกร้องนะครับให้นายกรัฐมนตรีลาออกพรรคร่วมถอนตัวนั้น ก็เป็นข้อเรียกร้องที่ยังมีความเลื่อนลอยเพราะว่าทางเจ้าตัว นะครับไม่ได้แสดงความรู้สึก รับผิดชอบใดๆกันทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับความตายของประชาชน ความตายของทหาร และนำไปสู่การเสียดินแดนที่ปราสาทตาควาย ในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมนั้น ถือว่าได้สร้างความเสียหายขั้นสูงสุด นะครับของ รัฐบาลโดยเฉพาะรักษาการนายกรัฐมนตรี ที่ไปเจรจานะครับ โดยให้อันวาอิบราฮิมซึ่งมีปัญหาในประเทศอยู่แล้วประชาชนที่นั่นเขาก็เพิ่งขับไล่ นะครับเขาก็แตะมือ คุณมันเน็ตแตะมืออันวาแตะมือสหรัฐอเมริกา ไทยก็อยู่เป็นชาติเดียว ท้ายที่สุดเนี่ยนะครับการเจรจาหยุดยิงอย่างไม่มีเงื่อนไขในเวลาเที่ยงคืนนั้น นำไปสู่การเสียปราสาทตาควาย นะครับแทนที่ว่าเนี่ยนะครับต้องตั้งข้อสังเกตว่าทำไมกัมพูชาเขาไม่ยินยอมที่จะหยุดยิงในเวลาหกโมงเย็น แต่ว่าคุณภูมิธรรมนะครับจะโดยอย่างไรก็ตาม แต่ว่าสิ่งที่อันวาอิบราฮิมได้แสดงให้เห็นนั้นคือเขาไม่ให้เกียรตินะครับเขาแสดงถึงความใกล้ชิด กับคุณมาเน็ตที่เหนือกว่าเพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามนั้น การเจรจาหยุดยิง นะครับโดยไม่มีการประเมินสถานการณ์ในภาคสนามกับทหารนั้น แม้ว่าเราจะได้คืนหลากหลายยุทธภูมิ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของการต่อสู้นี้ แต่ว่ามันที่มันเป็นรอยด่าง คือที่ปราสาทตาควายและตรงกับวันสำคัญของชาติด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยครับสิ่งที่พวกเราประกาศกันมาว่าในแผ่นดินรัชกาลที่สิบจะไม่ยินยอมเสียดินแดนแม้แต่เพียงตารางนิ้วเดียว การไปเจรจาหยุดยิงโดยไม่มีเงื่อนไขของนายภูมิธรรมนั้น นำไปสู่การเสียดินแดนที่ปราสาทตาควาย นี่ก็จะเป็นหัวข้อหลักในการปราศัยของผมในวันนี้ วันนี้คงจะมีการปราศัยอีกหลายคนไม่ว่าฝ่ายความมั่นคงนะครับซีกคนการเมืองนักเคลื่อนไหวและผมก็จะปราศัยคนสุดท้ายในเวลาสามทุ่ม
ตอนนี้มันมีการพูด มีการเผยแพร่ข้อความว่าเรื่องของการยึดปราสาทตาควายรวมไปถึงล่าสุดเนี่ยมันมีเรื่องของบริเวณ ช่องทางตรงตรงพื้นที่อานม้าครับที่บอกว่ามีการเสียดินแดนเพราะว่าทางรัฐบาลมีการกดดันให้ทหารถอยกลับมานี่ข้อเท็จจริงเป็นยังไงครับ
คือความจริงนั้นเนี่ยนะครับ คือวันนี้ ทั้งหมดนั้นเนี่ยนะครับ ใครจะพูดอย่างไรก็ได้ แต่เราวัดผลที่การกระทำ การไปเจรจาเนี่ยครับที่ประเทศมาเลเซียถือว่าเป็นความผิดพลาด ความเป็นจริงเราต้องไม่ให้ชาติที่สามเข้ามายุ่งเกี่ยวกันมาตั้งแต่ต้น และผู้เจรจา นะครับต้องรู้สถานการณ์ในสมรภูมิ ทุกสมรภูมิ โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ปราสาทตาควาย นะครับเมื่อกัมพูชาเขาไม่ยอมหยุดยิงตอนหกโมงเย็น ขยายไปเที่ยงคืนต้องรู้ว่าเขามีภารกิจพิเศษ นะครับตัวเองต้องไม่รับเงื่อนไขอันนี้ และหลังจากเที่ยงคืนนั้นนะครับเวลาเกือบร่วมสองวัน ก็ยังมีสถานการณ์ปะทะกันปราปราย ความเป็นจริงนั้นเมื่อไม่เป็นไปตามข้อตกลง และเราเองเนี่ยนะครับแม้ว่าจะได้ที่นะครับในจุดเดิมกลับคืนมาแต่เมื่อเราเสียปราสาทตาควายนั้น เราต้องยกเลิก นะครับข้อตกลงทั้งสามข้อทั้งหมดเพราะกัมพูชานะครับผิดเงื่อนไขก่อนคือตั้งแต่เวลาเที่ยงคืนของวันที่ยี่สิบแปดหลังจากนั้นไม่ว่าภูมะเขือและจุดอื่นๆนั้นเราก็เห็นว่าทางกัมพูชาก็ละเมิดไม่ได้แตกต่างจากการละเมิด เอ็ม โอ ยู ปีสี่สามหรอกนะครับไอ้นั่นละเมิดไปหกร้อยครั้งแล้วก็ยังไม่ยอมที่จะยกเลิกแต่สิ่งที่เรายังไม่เห็นก็คือว่า ความรับผิดชอบจากรัฐบาล นะครับข้อเท็จจริงที่ทูตแต่ละประเทศไปดูนั้นนะครับนั่นเป็นข้อเท็จจริง แต่ว่าสถานการณ์นี้เราต้องยอมรับความเป็นจริงว่า นะครับการที่นายภูมิธรรมไปเจรจาเรื่องการหยุดยิงโดยไม่มีเงื่อนไขและไปไปเสียที คือนะครับสามชาติก็แตะมือกัน นะครับและสุดท้ายก็ถีบไทยออก ทำให้ไทยเราเสียเปรียบนะครับนำไปสู่สิ่งที่เราไม่คาดคิดที่ปราสาทตาควาย ใครจะคิดอย่างไรก็ตามอธิบายอย่างไรก็ตาม แต่ผลลัพธ์มันเป็นอย่างนั้นเราไม่ได้แพ้ในสงครามนี้เลยเราแพ้เพราะเนี่ยนะครับตัวแทนรัฐบาล ได้แสดงความโง่จะจงใจหรือไม่จงใจก็ตามนะครับนำไปสู่ในสิ่งที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมต้องย้ำว่าในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม
คือทีนี้ค่ะทางกองทัพเองเขาบอกว่าไม่ได้เสียพื้นที่ปราสาทตาควายค่ะ ไม่ว่าใครที่จะอยู่ตรงนั้นยังยังบอกไม่ได้ว่าคนที่อยู่ในปราสาทตาควายจะเป็นคนชนะค่ะ เขาบอกว่าเขายึดพื้นที่โดยรอบได้
คือนะครับเราดูแผนที่เนี่ยครับที่วินไทยมาแถลงเนี่ย นะครับก็เห็นได้อย่างชัดเจนว่าเนี่ยนะครับด้านขวาเป็นของไทย แล้วก็ติดกับกับระเบิดทุ่นระเบิดซึ่งผิดเงื่อนไขออตตาวา ฝั่งซ้ายเนี่ยนะครับเป็นของกัมพูชา และกัมพูชานั้นเนี่ยนะครับเขตแดนเนี่ยครับเขาอยู่ล้ำเข้ามานอกเหนือจากกับระเบิดที่ตัวเองวางเอง เพราะฉะนั้นกัมพูชาเข้าออกปราสาทตาควายได้ตลอดเวลา อธิบายยังไง ของเราเข้าไปได้ไหม นะครับเพราะฉะนั้นนะครับยอมรับความเป็นจริง นะครับว่าสิ่งที่มันทำคือความผิดพลาดจากการไปเจรจาคือทหารเนี่ยนะครับปล่อยรบยังไงเราก็ชนะในยุทธภูมินี้ แต่ว่าเนี่ยนะครับเราเข้าไม่ได้และบอกว่าเราไม่ได้เสียก่อนหน้านี้ก่อนเกิดเหตุเข้าไปได้ทุกวัน วันนี้เข้าไม่ได้บอกยังไม่เสีย เอาอะไรมาอธิบายนะครับคือใครจะโง่ก็โง่ไปนะครับแต่ว่าเนี่ยครับต้องเข้าใจว่าคนไทยมันเจ็บ แล้วเนี่ยนะครับมาเจ็บในวันสำคัญด้วย
เหมือนก่อนเอ่อเหมือนตัวของท่านนายกรัฐมนตรีเองก็มีการบอกว่าเรื่องของปัญหาตอนนี้เนี่ยปัญหาภายในประเทศขอให้พักก่อนขอให้ไม่มีปัญหากับคนนอกประเทศก่อนมองประเด็นนี้ยังไงบ้างครับ
คือวันนี้ยังไม่เข้าใจอะไร นะครับถ้าคุณทำหน้าที่ได้สมบูรณ์ ปกป้องอธิปไตยของชาติไม่นำชาติไปเสียดินแดน ใครก็จะมาชุมนุม แต่ว่านี่นะครับคุณตั้งแต่ผิดพลาดตั้งแต่ไปพูด นะครับโทรศัพท์เนี่ยนะครับและถูกบันทึก แม้ว่าพ่อจะมาแต่งซีรีส์ให้ใหม่ก็ตามแต่ฟังไม่ได้หรอก เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับวันนี้คนไทยก็รวมพลังเพื่อให้กำลังใจกองทัพให้กำลังใจประชาชนที่อยู่ที่นั่น นะครับนายกรัฐมนตรีรักษาการคุณก็ทำงานอยู่ที่กระทรวงวัฒนธรรมคุณก็ทำงานอยู่ที่บ้านคุณหรือจะทำอะไรใครไปยุ่งอะไรกับคุณ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับทั้งโลกเวลาเขามีสงครามกันนั้น ประเทศเนี่ยนะครับที่ประชาชนเขามีศักยภาพ เขาต้องมาสำแดงตนเคียงข้างกับกองทัพและประชาชนภายในชาติ นะครับนี่เป็นเรื่องปกติคืออย่าเห็นแก่ตัวนะครับไม่ลาออกก็รอวันเวลาที่ตัวเองจะไป นะครับแต่อย่ามาอธิบายว่าในประเทศต้องสามัคคีถ้าตัวเองมีฝีมือเนี่ยนะครับ ประเทศก็ไม่มีปัญหาตอนรุ่นพ่อเราก็มีปัญหาสามจังหวัดชายแดนภาคใต้บัดนี้เนี่ยนะครับ ยี่สิบเอ็ดปีแล้วยังไม่ยังยังปรับสถานการณ์เดิมยังไม่ได้มาวันนี้มีปัญหาฝั่งกัมพูชา นะครับนี่คือความเสียหายเพราะฉะนั้นในวันนี้นะครับทั้งภาคฝ่ายความมั่นคงและคนที่เกี่ยวข้องจะได้มาอธิบายความกันนะครับและเราก็รับไม่ได้นะครับว่าการตัดสินใจของคุณภูมิธรรมถือว่าเป็นความผิดพลาดยากที่ให้อภัย
เหมือนตัวของนายกเองก็พูดว่ามันไม่ใช่เรื่องของสองตระกูลแต่เป็นเรื่องของการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์
ก็เพิ่งพูดทีหลังกันทั้งนั้น ตอนที่ไปเจรจาคลิปหลุดมีคำตะคอนเซนเตอร์สักคำไหม นะครับไอ้เรื่องนี้มันเกิดมาทีหลังตัวเองนั่งนั่งเป็นนายกมาเท่าไหร่พรรคเพื่อไทยเนี่ยนะครับเข้ามาตั้งแต่ปีหกหกไปจัดการอะไรกันไหม แต่พอมีปัญหาก็หยิบเรื่องคอลเซ็นเตอร์มาอธิบายตอนเจรจากับ uncle มีคำว่าคอลเซ็นเตอร์สักคำไหม นะครับเพราะฉะนั้นอย่ามา อย่ามาแถกให้มันยากนะครับกินกับปากอยากอยู่กับท้องย่อมที่จะรู้อะไรดีว่าตัวเองพูดอะไรกันไปนะครับถ้ามีข้อความในนั้นเนี่ยว่าจะจัดการเรื่องคอลเซ็นเตอร์เนี่ยนะครับและทาง uncle มันเขาไม่พอใจเนี่ยก็ได้หยิบยกขึ้นมานี่ไม่มีเรื่องเรื่องคอลเซ็นเตอร์เลยนะครับก็เป็นนิยายย้อนหลังมา เหมือนที่คุณทักษิณบอกอะนะครับที่ถูกอัดคลิปเพราะว่าคุณอุ๊งอิ๊งไปพูดว่าเนี่ยนะครับว่าฝั่งกัมพูชาฮุนมาเน็ตไม่ได้เป็นมืออาชีพ อุ๊งอิ๊งเนี่ยพูดว่าฮุนมาเน็ตไม่เป็นมืออาชีพเนี่ยวันที่สิบหก นะครับมิถุนายน แต่นี่นะครับไอ้โทรศัพท์ที่คุยถูกบันทึกวันที่สิบห้ามิถุนายนคลิปหยุดคลิปหลุดวันที่สิบแปดมิถุนา เขาบันทึกคลิปก่อนที่จะไปว่าเขาสินะครับเพราะฉะนั้นอย่าพยายามเล่าอะไรที่มันเป็นความเท็จต่อไปเพราะพยายามอธิบายว่าไม่พอใจและจึงไปวางแผนในการบันทึกคลิปเขาบันทึกก่อน นะครับแล้วมาว่าเขาทีหลังคลิปยิงยวนหลุดตามหลังมาคือแม้กระทั่งไปแต่งนิทานอย่างไรก็ตามนะครับโลกวันนี้เนี่ยนะครับคนก็ติดตามข่าวสารกันทั้งหมดแม้กระทั่งไปไปออกรายการไอ้ผ่าผ่าทางตันเนี่ย ตัวเองก็เป็นคนพูดให้คนไทยตายใจว่าสงครามไม่มีหรอก ไม่มีรบกันอยู่ที่ใครอื่นกันไอ้นี่ถ้าไปเชื่อเนี่ยนะครับไปเชื่อเสมียนประเทศ วันนี้ไม่รู้สภาพกองทัพและคนไทยจะอยู่ยังไง นะครับจำเสียงไม่ได้ว่าไม่มีหรอกสงครามไม่มีหรอกรบกันแล้วสุดท้ายเป็นยังไง นะครับเพราะฉะนั้นก็รอฟังวันนี้ก็แล้วกันนะ โอเคนะ
ให้คุณจตุพรขอนิดนึงเหมือนว่าวันที่เก้าที่จะถึงเนี่ยเขาจะมีการตัดสินคดีชั้นที่สี่ของคุณทักษิณนะครับมองว่าทิศทางจะเป็นยังไงและคุณทักษิณจะอยู่จนถึงวันที่เก้าไหม
คือนะครับ ผมวาดหวังว่าจะเห็นคุณทักษิณในวันที่เก้ากันยา นะครับขอให้คุณทักษิณโชคดี
เห็นว่าจะมีการ ในการในเวทีในเวทีครั้งสุดท้ายเนี่ยค่ะจะมีการ ขยับเข้าไปในใกล้ทำเนียบรัฐบาลมากยิ่งขึ้นนะคะทิศทางหลังจากนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง
ยัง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 ไม่ได้ปรึกษาหรือกัน นะครับใจเย็นๆนะครับเขาเขามีเวลาที่จำกัดอยู่แล้ว นะครับผมว่าสถานการณ์ณขณะนี้เนี่ยคือคุณอุ๊งอิ๊งเธอมีเวลาทำคำชี้แจงไปยังศาลรัฐธรรมนูญขยายถึงวันที่สี่ และโดยกำหนดการของศาลรัฐธรรมนูญจะประชุมวันพุธในวันที่หก นะครับเราคงจะคาดว่าน่าจะรู้ว่าศาลจะนัดอ่านคำวินิจฉัยในวันไหนอย่างไร นะครับเขามีเวลาอยู่แล้วนะครับหาความสำราญได้ตามสบายนะครับนั่งอยู่ทำอะไรกับแผ่นดินบ้างแหละนะครับปัญหากระทั่งถึงทุกวันนี้เพราะฉะนั้นยังไม่มีความจำเป็นนะครับยกเว้นว่า ก่อกวนจนกระทั่งไม่ไหวกันจริงๆก็ไปกันที่นั่นนะครับแต่ว่าณขณะนี้ยังไม่มีความจำเป็นไม่ว่าที่บ้านที่ทำเนียบนะครับที่กระทรวงไหนทำงานได้ตามสบาย โอเคแล้ว ทีนี้
ใครมั่ง